ทุกคนกางเต็นท์หน้าฝนจะหนีไม่พ้นเรื่องของความเต็นท์เปื้อนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรามีเทคนิคดีๆมาบอกต่อนะคะ ก็คือใช้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูที่ฝาเขานะคะ แล้วก็ไปกรอกน้ำมานะคะ แล้วก็เอามาล้าง เมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ ทุกคนตื่นเช้ามาก็คือเต็นท์เปื้อนหมดเลยค่ะ แต่เราไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเรามีเทคนิคนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ตามอันเนี้ย มันจะมีขี้โคลนแบบเนี้ยค่ะ นี่เราก็ล้างเบื้องต้นไปก่อนนะคะ กลับถึงบ้านเราก็เอาไปซักไปล้างไปตากอะไรได้ตามปกติ แต่ว่าก่อนที่จะเก็บอะมีขี้โคลนอย่างเงี้ย ถ้าไม่ล้างออกมันจะยิ่งเปื้อนนะคะ เราก็ล้างไปก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดเซฟเอาไว้ หรือว่าถ้าใครมีเทคนิคที่ดีกว่านี้แนะนำกันมาได้เลยนะคะ